สวัสดีครับเพื่อนครับมาดู แปะตำปึงที่ชำไว้นะครับ จะติดแล้วครับ แล้วก็เช้านี้ก็เหมือนเดิมครับมาเก็บ ดอกเพกานะครับ ดอกนี้ หลายวันแล้วดอกนี้ ครับ ดอกเพกาสำหรับเช้านี้นะครับ ประมาณนี้โอ้มีอีกครับ บางทีมันล่นลงไปในต้นไม้เราก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ถ้าไปกินก็ระวังเรื่องหอยนิดนึงนะครับเพราะว่าหอยจะมากินก่อนเรานะครับ แล้วก็เอาออกนะครับเวลาล้างต้องดูข้างในนะครับ จะมีพวกหอยทาก นะครับพวกหอยเข้าไปกินก่อน นะครับก็ดูนิดนึงนะครับ มันจะร่วงลงใน บางทีเราก็หาไม่เห็นนะครับ ลูกมันไม่ได้เก็บ นะครับ เก็บแต่ดอกกินแต่ละวันนะครับเอาไปลวกนะครับ ต้น มะละกอนะครับสูงแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็สูงแล้ว ครับ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกทางโน้นนะครับ แปะตำปึงที่เราเด็ดไปชำนะครับมันแตกออกอีกหลาย กิ่งหลายยอดนะครับแตกออก นะครับ เศษอาหารข้างบ้านนะครับใส่ถังปุ๋ยหมักนะครับเอา EM ย่อยสลายนะครับ ดอกไม้สวยๆครับ วอเตอร์เกตงามๆนะครับ รางจืดนะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ อัญชันนะครับสวยนะครับกินสดๆนะครับอัญชันกินสดๆนะครับ บางคนก็เอาไปชุบแป้งทอดนะครับ แปะตำปึงก็เอาไปชุบแป้งทอดได้นะครับอย่างนี้นะครับถ้าคนที่ไม่ชอบกินสดๆนะครับ หูเสือกินสดๆนะครับกินกับลาบสุดยอดนะครับ หูเสืองามๆเลยนะครับ ดอกเพกามจะร่วงลงข้างล่างนะครับ ต้องหาดูดีๆนิดนึงนะ ต้นผงชูรสนะครับเอากิ่งมา เสียบลงดินปั๊บแตกใบแล้วนะครับ แตกใบละจะได้กินละนะครับ บางทีเราก็หาไม่เจออย่างนี้ครับมันก็ เน่าไปนะครับ เน่าไปมันร่วงลงใน ป่าในอะไรเราก็หาไม่เจอนะครับ ต้นนี้ได้ลูกได้ดอกเดียว ครับ แปะตำปึงนะครับงามๆแล้วนะครับ ทุกวันก็จะร่วงมาประมาณนี้นะครับ เพกาหน้าบ้านนะครับ งามๆนะครับ คลิปเก่าๆผมมีวิธีว่ากินสดกินแบบไหนนะครับ แล้วก็ เอาไปลวกกินลวกแบบไหนนะครับ ก็ใส่เกลือนิดนึงนะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ลวกนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้กิน หลายวันนะครับ วอเตอร์เกตนะครับ คนที่ชอบผักสลัดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ได้ เพกาหลายดอกนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวไปทำอาหารนะครับ กินนะครับ เวลาล้างก็ระวังนะครับระวังพวก หอยทากพวกทากนะครับเข้าไปกินข้างในนี่นะครับล้างต้องระวังข้างในนิดนึงนะครับ ระวังข้างในนิดนึงนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ